สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเบิร์ดนะครับที่ช่องรถมือ2 Ae Autocar นะครับผมวันนี้นะฮะผมก็จะมารีวิวขบวนรถหรูที่อยู่ด้านหลังผมนะครับผมก็ มีเบนซ์ BM นะครับ Honda Accord นะครับผม ก็จะบอกว่ารถหรูที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับผมใครซื้อไปนะคุ้มแน่นอนนะครับผมคุ้มยังไงนะครับ ราคานะฮะหนึ่งในเรื่องราคานะฮะราคาเริ่มต้นที่ 800,000นะครับจนถึง 1 ล้านนิดๆเท่านั้นนะครับสองนะครับใครที่ซื้อรถหรูไปนะครับ บอกเลยนะครับว่าขับไปนะฮะเสริมภาพลักษณ์ในการทำงาน เสริมภาพลักษณ์ในการทำธุรกิจนะครับผมแล้วก็เสริมภาพลักษณ์ตัวเองนะครับ ให้ดูดีขึ้นแบบอีก100%เลยนะครับผมขับไปติดต่องานดีลงานนะครับ ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ ภาพลักษณ์เรานะฮะจะดูน่าเชื่อถือขึ้นแบบร้อยร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมก็จะมีรุ่นไหนคันไหนบ้าง ไปดูกันเลยครับผม ครับผมคันแรกนะครับก็เป็น Mercedes-Benz นะครับ C300 BlueTEC Hybrid นะครับผมคันนี้นะครับเป็นตัวท็อป AMG นะครับหลังคาแก้วนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดนะครับผมบอกเลยว่าขับโคตรคุ้มประหยัดน้ำมันมากนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับแบตเตอรี่ทุกลูกนะฮะเราเปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับผมใครที่ซื้อรถคันนี้ไปนะครับปลอดภัยอุ่นใจหายห่วงแน่นอนครับผมคันนี้ล้านนิดๆนะครับผ่อนเบาๆนะครับผม มาต่อกันที่คันที่2นะครับคันนี้น่าใช้เหมือนกันนะครับเป็น Mercedes-Benz C350e Plug-in Hybrid นะครับผม C350e Plug-in Hybrid นะครับต่างจากคันที่แล้วยังไงนะฮะคันเมื่อกี้เป็นดีเซลไฮบริดนะฮะคันนี้จะบอกว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซิน แล้วก็สามารถเสียบปลั๊กชาร์จแบตได้นะครับเหมือนรถ EV ไฟฟ้าเลยนะครับผมแล้วก็มีระบบไฮบริดอีกระบบหนึ่งนะครับเรียกได้ว่า3ระบบเลยนะครับ คันนี้ แรงมากนะครับคันนี้น่าจะประมาณ200แรงม้าเดิมๆโรงงานนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันเหมือนกันนะครับประหยัดน้ำมันเหมือนกันคันนี้1ล้านนิดๆสนใจทักได้เลยนะครับราคาพอๆกับคันแรกนะครับผมผ่อนเบาๆนะครับผม มาคันนี้คันที่3นะครับคันนี้จะไม่เหมือน2คันแรกนะครับคันนี้เป็นคูเป้นะครับเป็น Mercedes-Benz E 200 Coupe นะครับคูเป้คืออะไรนะครับคูเป้เป็นรถ2ประตูนะครับเป็นรถ2ประตูคันนี้เป็น E 200 Coupe 2ประตูนะครับหลังคาสลูปเหมือนกันนะครับคันนี้ เหมาะสำหรับ ขี่เที่ยวร้านเหล้านะครับบอกเลยว่าสาวติดตึมนะครับคันนี้2ประตูเท่ๆหล่อๆนะครับราคาล้านกลางๆนะครับคันนี้ราคาล้านกลางๆเป็นเชื้อเพลิงเบนซินล้วนนะครับเป็นเชื้อเพลิงเบนซินล้วนนะครับผม นะคันถัดไปเป็น Mercedes-Benz CLA 200 นะครับ CLA 200 น่าจะเป็นตัวเขาเรียกว่า Urban หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ Urban นะครับผมประมาณนี้นะคันนี้ราคาเริ่มต้น 899,000 บาทเท่านั้นนะครับ 899,000 บาทเท่านั้นผ่อนเบาๆเดือนละ 10,000 นิดๆคันนี้ ใครที่กังวลนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดหรือว่ากังวลเรื่องปลั๊กอินนะซื้อคันนี้เลยอุ่นใจหายห่วงแน่นอนคันนี้เป็น CLA 200 เครื่องเบนซินล้วนนะครับซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวครับผม มาเสร็จแล้วมาที่ รุ่นใหญ่นะฮะรุ่นใหญ่ของ Honda นะครับ Honda Accord G10 นะครับ คันนี้ก็เป็น 1.5 Turbo EL นะครับ เป็น 1.5 Turbo EL คันนี้นะฮะผู้บริหารขับนะฮะรุ่นใหญ่ขับซิ่งก็ได้ใช้งานก็ได้นะครับผมไปกับครอบครัวก็ได้ขับสบายนะฮะคันนี้นะฮะปี 2020 นะฮะราคาเริ่มต้น 1 ล้านนิดๆเท่านั้น ราคาเริ่มต้น 1 ล้านนิดๆเท่านั้นนะครับผม แล้วก็คันสุดท้ายของเราวันนี้นะครับคันสุดท้ายของเราวันนี้วัยรุ่นเยอรมันนะครับ BMW นะครับ 118i M Sport นะฮะ คันนี้ราคาเริ่มต้น 899,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ใครที่จะซื้อวัยรุ่นเยอรมันไว้ซิ่งสักคันหนึ่งนะครับ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเดือนละหมื่นนิดๆนะครับ มีล้อขอบ 20 มาให้แล้วนะครับ โคตรหล่อนะฮะคันนี้โคตรหล่อ ใครสนใจนะคันนี้เครื่องยนต์เบนซินล้วนเหมือนกันนะครับ นะฮะสนใจทักได้เลย แล้วก็จะบอกว่ารถที่เรารีวิวมาก่อนหน้านี้ทุกคันนะครับผม ใช้เงินออกรถแค่ 6 บาทเท่านั้นนะครับ 6 บาทเท่านั้นนะฮะ6บาทต้องนิ้วโป้งใช่ไหม6 บาทเท่านั้นนะฮะปกติไปซื้อรถหรูนะฮะต้องมีเงินดาวน์อย่างน้อย 150,000 บาทนะฮะต้องมีเงินดาวน์อย่างน้อย 150,000 บาทนะครับ วันนี้มาซื้อที่ Ae Autocar นะครับผมดาวน์เริ่มต้นที่ 6 บาทเท่านั้น ดันให้จบทุกเคสนะครับ ใครที่อยากจะมีรถหรูขับสักคัน ไปทักไปที่ไหนก็ไม่มีใครตอบนะครับ ทักไปที่ไหนก็ต้องมีเงินดาวน์นะครับ วันนี้ทักมาหาผมนะฮะออกรถจบที่ 6 บาททุกอาชีพนะครับ มีบริการเซ็นสัญญา 77 จังหวัดทั่วไทย สไลด์รถส่งฟรี 77 จังหวัดทั่วไทยนะครับผม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ